สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสปปลาว ชาวส่อง วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำคลิปดูดวงความรักนะคะ เป็น Love Story นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึง สิบ เอ่อ สิบห้า นะคะ มิถุนายนนะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการเปิด Love Story นะคะ เป็นกองไพ่สองกอง แล้วก็ให้ไพ่เป็นผู้กำหนดเรื่องราวนะคะ เพราะนั้นเรื่องราวอาจจะจำกัดวงแคบนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับชาวพฤษภทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่คิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ใครที่คิดว่าเออมันก็ใช่นะคะ มันก็มีส่วนใช่นะคะ ก็ตามกันต่อมาลุ้นกับความรักนะคะ ของชาวพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแกะรอยแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังนะคะ อ่ะ เริ่มต้นมานะคะ มีห้าดาบค่ะ หกดาบ <laughs> ทำไมต่อกันเลย ห้าดาบ หกดาบ หกไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้านะคะ มีเก้าถ้วยค่ะ มีห้าถ้วยด้วย สี่ดาบค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ สองถ้วยค่ะ เจ็ดเหรียญ The World ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดนะคะ ให้กับฝั่งนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคนรักของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือชาวพฤษภเองก็ได้นะคะ มาลุ้นเปิดไพ่กันทีละใบเนาะ เหมือนดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ <laughs> นะ อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ อ่า มาดูซิว่าแล้ว อ่า มีไพ่เปิดมาใบหนึ่ง อ่ะ ปิดแล้วนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะ มาดูนะคะ ฝั่งกองที่สองเป็นอย่างไร โอ้ เปิดมาเจอสิบดาบ <laughs> แน่นิ่งเลยค่ะ อ่า เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ราชินีค่ะ ไพ่ Empress สองไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญนะคะ แปดเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญ ฝั่งนี้รวยนะเนี่ย เหรียญเยอะมาก เป็น เอ่อ The Moon ด้วยนะคะ The Moon ตรงนี้ Lovers นะคะ ฝั่งคุณมีสอง สองถ้วย ฝั่งนี้มี Lover ตำแหน่งเดียวกัน หกดาบนะคะ อืม มีเหมือนกัน คนละตำแหน่ง กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ Wheel of Fortune เห็นชัดไหม ตกเฟรมแล้ว อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนกันนิดนึงนะคะ ตกเฟรมไปหน่อยนึงนะคะ อ่ะ ยังขาดอีกหนึ่งใบนะคะ ใบสุดท้าย ปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ย ไพ่ของจักรพรรดินะคะ Emperor นะคะ เห็นชัดไหม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ปรับตรงนี้เข้ามานะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วตรงนี้นะคะ อ๋อ อาจารย์ต้องเปิดพลังงานความรักนิดนึงนะคะ ดูซิว่ามีอะไรนะคะที่เชื่อมระหว่างคุณและคนรักเข้าหากันนะคะ อ่า Family and Tribe นะคะ Healing นะคะ How teachable are you อ่า ไพ่น่ารักนะคะ อีกหนึ่งใบ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นกับชาวพฤษภบ้างนะ อืม ชาวพฤษภนะคะ อาจารย์ชอบเปิดไพ่ของชาวพฤษภได้แบบขึ้น The World อะนะคะ ไม่รู้คุณน่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับต่างประเทศบางอย่างนะคะ ขึ้นมาบ่อยมากๆเลยนะคะ <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ เปิดขึ้นมาเป็นห้าดาบนะคะ เหมือนกับเอ่อคุณเป็นคนที่บางทีรู้สึกนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะ ให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ทัดเทียมนะคะ หรือมีหน้ามีตาไม่น้อยหน้าคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ มีแรงกดดันอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่าเคยถูกเปรียบเทียบนะ หรือบางคนถูกบูลลี่มาก่อนนะคะว่าเฮ้ยหน้าอย่างเธออาจจะไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก หน้าอย่างเธอไปทำงานแบบนี้ไม่ได้หรอก อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะถูกบูลลี่มาก่อน แล้วก็เลยรู้สึกเหมือนแบบบางทีเหมือน เหมือนระแวง หรือเหมือนแบบเราคิดไปเอง เพราะว่าด้วยความที่เราถูกว่าในเชิงที่แบบทำให้เสียกำลังใจมาก่อนนะ อาจจะมีลักษณะของความคิดที่มันแบบเข้ามาทำร้ายตัวเราบ้างนะคะ แต่ตรงเนี้ยก็เหมือนกับมันก็เป็นแรงกดดันให้กับเราอะนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยเขาไปจนถึงไหนแล้วเรายังไม่ยังไปไม่ถึงไหนอะนะคะ พฤษภก็เหมือนกับว่าเราก็ต้อง ต้องพัฒนาตนเองอะนะคะ ให้มันไปสู่จุดนั้นให้ได้ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ อืม เหมือนคุณมีการเดินทางหรือเปล่านะคะ มีหกดาบแล้วประสบความสำเร็จเป็นหกไม้เท้านะคะ อืม มีแต่ World ขึ้นมานะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยคุณมีการเดินทางนะไปทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือเปล่านะ เพราะว่ามี The World ขึ้นมาด้วยนะ แล้วการไปตรงเนี้ยมันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จแบบได้รับการยอมรับอะนะคะ คุณลบคำสบประมาทอะไรแล้วแบบมันสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะ มันทำให้แบบชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกแบบคุณทำได้อะนะคะ คุณพัฒนาตนเองนะ อาจจะมีกิจการ มีธุรกิจอะไรเป็นของตนเองนะคะ ที่มันมีความมั่นคง ที่มันมี เอ่อ รายได้เข้ามานะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจนะคะ เรื่องการสร้างชื่อเสียง สร้างฐานะนะคะ ในเรื่องของการงานนะ หรือบางคนไปทำงานวิชาการ บางคนไปทำธุรกิจส่วนตัวนะ แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับการยอมรับ แต่ว่าสิ่งที่คุณไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณขาดไปนะคะ ก็คือ <laughs> คุณมีเก้าถ้วย แต่คุณไม่มีสิบถ้วยนะคะ คุณผิดหวังในความรักนะคะ ความรักครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันทำร้ายความรู้สึกของคุณมากๆ คุณเสียความรู้สึกแล้วก็เสียอกเสียใจกับมันนะ อาจจะซึมเศร้า อาจจะทำใจไม่ได้ อาจจะแบบทุกข์ทรมานอยู่กับมันน่ะ เป็นช่วงเวลาอาจจะแบบเป็นเดือนเป็นปีหรืออะไรตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นห้าถ้วย ช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นลักษณะเหมือนอาจจะทำงานทำอะไรได้ไม่ได้ตามปกตินะคะ เป็นช่วงที่แบบรู้สึกเฟลมากๆนะ เป็นช่วงที่แบบต้องพักเยียวยาตนเองอะนะคะ ต้องพักเยียวยาตนเอง แล้วก็แบบเหมือนรอเวลานะคะ รอทำใจ รออะไรที่มันแบบจะลดความเจ็บปวดในใจของคุณนะคะ อืม แล้วก็มี ยาดีค่ะ มียาดีที่เข้ามานะคะ มีคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเขาก็มาขายฝันให้คุณ เขาทำให้คุณเนี่ยกลับมามีความฝัน กลับมาเห็นชีวิตที่มันมีสีสันที่สวยงาม มีจินตนาการ มีความศรัทธาในการที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ มีความสุขที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองต่อไปนะคะ เขามามอบความรัก เขามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ นะ เขาแบบเหมือนเข้าใจอะนะคะ เข้าใจหัวอกของคนที่ ที่ถูกทำร้ายจิตใจ ที่ถูกหักอกนะคะ ที่ถูกแบบ ทำให้เจ็บปวดนะ ในเรื่องของความรักนะ เขามีความเข้าอกเข้าใจตรงนี้แล้วเขาก็เหมือนเข้ามาช่วยแบบ ช่วยลบแผลในใจของคุณน่ะนะคะ เป็นยาใจที่ดีมากนะคะ คุณกลับมาแบบ ทำมาหากินน่ะ <laughs> กลับมาทำมาหากินได้ตามปกติเลยนะคะ อืม หรือตรงนี้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่มาจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะ หรือคุณอยู่ ภาคเหนือมี คนใต้เข้ามาหาคุณนะคะ หรือคุณอยู่ภาคอีสานนะ เป็นคนที่มาจากภาคใต้พูดภาษายาวี แต่ว่ามีความเข้าอกเข้าใจคุณนะ เข้าแบบเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณนะ มีความแตกต่างอะไรกันตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือมาจากอีกซีกโลกนึงเลยก็ได้นะ มาจาก เอ่อ นอร์เวย์ ฟินแลนด์ โอ้ไกลมาก <laughs> นะคะ เข้ามาแล้วมีโอกาสแบบทำงานหรือติดต่ออะไรร่วมกันนะ หรือเจอกันผ่าน เอ่อ แชทหรือผ่านอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลอบใจให้ความเห็นใจให้กำลังใจคุณนะคะ จนคุณกลับมา เริ่มต้นใหม่นะคะ ในการที่จะเริ่มทำงาน เริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ มีไอเดียสร้างสรรค์อะไรเข้ามานะ กลับมาใช้ชีวิตได้ใหม่ เป็นคนใหม่ที่แบบ สดใสยิ่งกว่าเดิม <laughs> นะคะ นะ โอ้ เป็นความรักที่สวยงามนะคะ สำหรับตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้กับชาวฝั่งกองที่สองนะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ฝั่งแรกอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ กับฝั่งกองที่สองจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ หรือฝั่งกองที่สองอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ หรือว่า <laughs> อาจจะสลับตัวตนกันนะคะ ตรงนี้แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ชาวราศีพฤษภเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะอยู่คนละฝั่ง บางคนอยู่กองที่หนึ่ง คนอยู่กองที่สองนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งกองที่สองบ้างว่าเขาเจออะไรมา สิบดาบปักเข้าไป โอ้โห นะคะ เลือดท่วมเลยนะ เขาโดนมาหนักกว่าคุณอีก <laughs> นะ ชาวพฤษภกองที่สองเนี่ยเขาโดนมาหนักกว่าคุณอีกนะคะ เขาเจ็บปวดมามาก เขาถูกทรยศหักหลังนะคะ เป็นความรักที่แบบ ทำให้เขาสูญเสียอะไรหลายๆอย่างในชีวิตไปนะคะ หรือแบบแทบจะสูญเสียความศรัทธาในการมีชีวิตอยู่ก็ได้นะ โดนมาหนักมากนะคะ แต่เขาก็ทำใจได้นะคะ เขาลุกขึ้นมานะ เหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เขาไม่อยากที่จะจมอยู่กับความเสียอกเสียใจที่มันนานเกินไปนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์นะ กลับมาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองดีกว่านะคะ เขากลับมาพยายามสร้างนะคะ สร้างชีวิตสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ กลับมารักตนเองนะ รักตนเองเป็นหลังจากที่แบบถูกทำร้ายมาหนักหนาสาหัส แล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีใครรักเรา เราก็ควรที่จะรักตัวของเราเองนะคะ สร้างคุณค่าให้กับตัวของเราเองนะคะ แล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะคะ เขามีความสุขนะคะ ในการที่จะได้แบบเหมือน เป็นลักษณะงานที่เขาเป็นหัวหน้านะคะ เป็นระดับผู้บริหาร หรือเขามีธุรกิจของตนเองก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของราชินีนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีฐานะที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับมองหาโอกาสนะ มองหาโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจ หรืออะไรใหม่ๆที่สร้างเงินสร้างรายได้เข้ามานะ อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนจุดที่เขาผ่านความเจ็บปวดทางความรักมาอย่างแบบใหญ่หลวงแล้วหนักหนาสาหัสแล้วนะคะ เขากลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จในชีวิตนะ เขาพยายามตัดในเรื่องของความรักออกไป อืมนะคะ เขาพยายามตัดในเรื่องความรักออกไปเลย เขาอยู่แบบโสดสวยรวยมากนะคะ หรือโสดหล่อรวยมากนะคะ เขาอยู่ของเขาแล้วเขามีความสุขอ่ะ เขามีกิจกรรมมี activity อะไรทั้ง indoor outdoor อะไรต่างๆนะคะ ไปฟิตเนสนะคะ ไปเล่นกีฬา ไปตีกอล์ฟ ไปอะไร โอ้ยเยอะแยะมากมาย แล้วเขา happy ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นชีวิตโสดที่มีความสุขอ่ะ เพราะว่าเขารู้จักรักตนเองนะ เพราะเขาโดนมาเยอะนะคะ ชาวกองที่สองนะ อืม นะ เป็นคนที่เหมือนกับหันมาโฟกัสในการทำงานอะไรใหม่ๆ ที่มันมีโอกาสที่จะได้เงินน่ะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะ เพื่อชดเชยกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสูญเสียในเรื่องของความรักอะนะคะ แล้วชดเชยในเรื่องของการทำงานนะคะ ฉันจะต้องมาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน การเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักก็ตามนะ เหมือนเขาปิดประตูหัวใจไปแล้วอะ <laughs> นะคะ อืม แต่ว่าเหมือนกับตรงนี้นะคะ ความเจ็บปวดในใจเขาเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะ เป็น The Moon เข้ามานะคะ เห็นไหมคะ บางช่วงบางเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะ เวลาที่เขารู้สึกเหงาๆนะ ความเจ็บปวดตรงนี้เจ้าสิบดาบเนี่ย มันก็กลับมาทำร้ายเขาเหมือนกันนะ เขาก็คือพยายามที่จะรักตนเอง แต่ว่าในบางช่วงบางเวลามันก็แบบยังไม่สามารถที่จะลืมได้ทั้งหมดนะ มันก็มีความรู้สึกแย่ๆกลับมาบ้างเหมือนกันนะคะ จนเขามาได้มาเจอคุณนะคะ เขาได้มาเจอคุณนะคะ เขาสงสารคุณหรือเขาตกหลุมรักคุณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เขาเข้าใจหัวอกของคนที่เจ็บปวดมาเหมือนกัน เห็นไหมคะ เขาเป็นลักษณะของ The Moon คุณเป็นห้าถ้วยนะคะ เขาก็เลยเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาให้กำลังใจให้ความรักกับคุณนะคะ เป็น lovers นะคะ อืม เข้ามาเยียวยาจิตใจ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ อืม เติมความหวานให้กับชีวิตของชาวพฤษภนะคะ หรือพาชาวพฤษภไปเที่ยวไปทำอะไรที่แบบว่ามันผ่อนคลายความรู้สึก คุณรู้สึกแบบแฮปปี้นะคะ เวลาที่ได้ไปเที่ยวไปอยู่ด้วยกันสองคนนะ เขาจะแบบเหมือน เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็แบบทำให้คุณแบบสบายใจได้อะนะคะ อาจจะมีคำพูดหรือมีคำอะไรที่แบบทำให้คุณลืมเรื่องราวความทุกข์ไปเลย นะคะ อืม เขารู้สึกว่าเชื่อนะคะ เชื่อมั่นว่าการที่เขาได้มาพบคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ มีกงล้อของโชคชะตาเข้ามานะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขานะคะ เป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นผู้นำนะคะ สามารถปกป้องดูแลเขาได้ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นไพ่จักรพรรดินะคะ เพราะนั้นตรงนี้เขาก็เข้ามาในช่วงที่คุณก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว เอ่อ เริ่ม เอ่อ คือประสบความสำเร็จ ในชีวิตมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะกำลังทำใจกับความโศกเศร้าเสียใจนะ ในเรื่องราวของความรักตรงนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนได้แบบเข้ามาให้กำลังใจเห็นใจนะคะ เข้ามาให้ความรักนะคะ จนเชื่อมั่นว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่ามันทำให้คุณต้องมาเจอกับเขานะคะ <coughs> มาดูนิดนึงนะคะว่าพลังงานความรักที่ดึงดูดคุณกับเขามีอะไร มี healing นะคะ เขาเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณจริงๆนะคะ อืม มาดูแลนะ ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ลบความรู้สึกแย่ๆในใจเขาไปนะคะ The Moon ตัวเนี้ยนะคะ ด้วยความเป็น lover ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา จนแบบ <laughs> ลืมความเจ็บปวดในอดีตไปได้นะคะ สำหรับคุณและเขาทั้งสองคนนะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะเป็น ครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงอะนะคะ หรือเขาถ้าเขามาจากต่างประเทศเขาก็อยากชวนให้คุณไปอยู่ประเทศเดียวกับเขานะคะ จังหวัดเดียวกับเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ อารมณ์แบบนี้ อืม นะ เขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนนะคะ ก็มีความน่ารักนะคะ คุณก็จะทำตัวเหมือนแบบ เป็นเด็กๆนะ <laughs> เป็นบางทีเขาพูดอะไรก็แบบมีความว่านอนสอนง่ายอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อนะคะ แล้วก็แบบเหมือนให้ความร่วมมืออะไรแบบนี้ เขาชวนเล่นอะไรสนุกสนุกคุณก็เล่นอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะ เออ มีความน่ารักนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมุ้งมิ้งนะคะ คู่นี้นะคะ ชาวพฤษภนะ เพราะนั้นมันเป็นความรักที่เหมือนกับ เออ คุณรอคอยกันมานานแสนนานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของ destiny นะคะ ที่พาคนที่อกหักช้ำรักสองคนมาเจอกันนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเยียวยาหัวใจของกันและกัน แล้วก็มีโอกาสมีความรักที่มั่นคงต่อกันแล้วพร้อมนะคะ ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงจับมือกันเดินด้วยกันเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ ตลอดไป โอ้ยโรแมนติกจังเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวพฤษภมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็ สองหมื่น แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ช่วยติดตามก็ <laughs> ขอบพระคุณมากๆ ใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ไพ่จะบอกอะไร Make a decision มันเป็นทางเลือกที่สวยงามนะ เพราะนั้นคุณน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะคะ ความรักดีๆนะคะ ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยบ่อยครั้งนักนะคะ คนที่ดี คนที่เข้าใจเรา คนที่เข้ากับเราได้นะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะคะ เพราะนั้นพบกันครั้งนี้มันเป็นโชคชะตานะคะ ชาวราศีพฤษภนะ อย่าลังเลนะคะ ตัดสินใจได้แล้ว <laughs> อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบ Love Matters หวานโรแมนติกมากนะคะ หวานมากอ่ะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลแต่ก็ยังได้มาเจอกันนะคะ เป็นความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจถึงกันนะคะ หรือมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคุณสองคนให้มาพบกันน่ะนะคะ คุณอาจจะเป็นคู่ของกันและกันจริงๆนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาเจอกันในเวลาที่ใช่มากๆนะคะ แต่ว่ามันหลังจากที่คนสองคนเนี่ยไปเจอวิบากกรรมในเรื่องของความรักมาแล้วนะ อืม ขออีกหนึ่งใบค่ะ Be your best self always นะคะ ต่างคนต่างก็ชอบในความเป็นตัวตนของกันและกันนะคะ เพราะนั้นคุณสองคนเนี่ยเหมือนไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรแล้ว มันเข้ากันอย่างลงตัวที่สุด ต่างคนต่างก็ชื่นชมในความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โอ้น่ารักมากเลย เจอคนที่แบบเข้ากันได้ด้วย แล้วเข้ากันอย่างลงตัวด้วยนะคะ อืม อ่ะ ขอ ขอน้องม้าดีกว่านะคะ น้องม้ายูนิคอร์นนะคะ น้องม้าจะมาบอกอะไรกับพี่ๆชาวพฤษภบ้างเอ่ยนะคะ ใน Love Story นะคะ ประจำเดือนมกรานะคะ โรแมนติกแห่งปีเลยนะคะ <laughs> สุดยอดนะคะ อ่ะ Talk about your feeling อ๋อ น้องม้าเหมือนบอกว่าให้เปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือมันมีความรู้สึกอะไรลบๆที่มันยังติดค้างกันอยู่นะคะ ก็เล่าให้กันฟังนะคะ จะได้เข้าใจความรู้สึกแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ จะได้ไม่มีอะไรที่แบบเป็นพลังลบๆติดค้างอยู่ในใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้คนเดียวต่อไปแล้วนะคะ มีอะไรก็มีคนที่จะมารับฟังเรื่องราวของคุณมาเข้าใจคุณมาเห็นใจมาให้กำลังใจคุณแล้วนะคะ โอ้ยดีงาม <laughs> Laughter เป็นช่วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะแล้วนะคะ คุณทุกข์กันมามากแล้วอะนะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่น่ายินดี แล้วก็เป็นอะไรที่คุณสองคนเนี่ยจะสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะให้กับกันและกันนะ <laughs> น่ารัก น่ารักมากนะคะ Imagine นะคะ จินตนาการถึงอนาคตของคุณสองคนวางแผนอนาคตร่วมกันได้แล้วนะคะ นะ เป็นความรักที่ลงตัวจริงๆนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภตรงนี้นะคะ นั้นสถานะตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ เอ่อ คนที่โสดนะ คนที่โสดแต่ว่าผิดหวังกับความรัก ความรักมาก่อนทั้งคู่เลยนะคะ หรือบางฝ่ายอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย นะคะ อาจจะเป็นฝั่งนี้ก็ได้นะ ที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจ หรือว่าทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่โสดแล้วมาเจอกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ผิดหวังจากความรักแล้วก็ได้มาเจอความรักดีๆนะคะ อืม เป็นเรื่องราวที่แสนโรแมนติกจริงๆเลยนะคะ ชาวพฤษภนะ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันนะคะ <laughs> นะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ